ยุทธการลับดับเครดิตวัคซีนจีนถูกแฉเมื่อกองทัพสหรัฐยอมรับสารภาพเองค่ะว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังทำลายความน่าเชื่อถือวัคซีนโควิด -19 ซิโนแวคของจีนในฟิลิปปินส์รวมถึงทั่วเอเชีย
Y WORLD.
เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมาสำนักข่าวรอยเตอร์ได้เปิดเผยรายงานฉบับหนึ่งที่ระบุว่ากองทัพสหรัฐยอมรับสารภาพว่าเป็นผู้ดำเนินยุทธการลับที่มีเป้าหมายทำลายความน่าเชื่อถือวัคซีนโควิด -19 ซิโนแวคของจีนในฟิลิปปินส์รวมถึงทั่วเอเชีย รอยเตอร์นะคะอ้างคำจากเจ้าหน้าที่เพนตากอนด้วยค่ะว่ามันเป็นความจริงที่กระทรวงกลาโหมสหรัฐส่งสารถึงผู้รับอย่างกระทรวงกลาโหมของฟิลิปปินส์เพื่อให้เกิดการตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับความปลอดภัยและประสิทธิภาพของวัคซีนซิโนแวคผ่านจดหมายที่ลงวันที่ 25 มิถุนายน และทางรอยเตอร์หยิบยกมารายงานในวันศุกร์ที่ 26 กรกฎาคมค่ะในจดหมายดังกล่าวนะคะกระทรวงกลาโหมสหรัฐเพนตากอนยอมรับค่ะว่าพวกเขาได้กระทำการผิดพลาดบางอย่างในด้านการส่งสารที่เกี่ยวข้องกับโควิดแต่ได้รับประกันกับมะนิลาว่าเพนตากอนได้ระงับปฏิบัติการดังกล่าวไปตั้งแต่ช่วงปลายปี 2021 และนับตั้งแต่นั้นก็ได้ยกระดับการกำกับดูแลและเพิ่มความรับผิดชอบต่อปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารต่างๆแล้วค่ะปฏิบัติการที่เป็นเรื่องเป็นราวนี้นะคะเริ่มต้นในปี 2020 หลังจากจีนประกาศว่าจะแจกจ่ายวัคซีนซิโนแวคให้ฟิลิปปินส์แบบไม่คิดค่าใช้จ่าย รอยเตอร์แชร์ต่ออีกค่ะว่ามีความพยายามในการตอบโต้ผลประโยชน์ทางการประชาสัมพันธ์ที่ปักกิ่งจะได้รับจากโครงการนี้โดยทางเพนตากอนนะคะออกคำสั่งให้ศูนย์ปฏิบัติการจิตวิทยาในฟลอริดาจัดตั้งบัญชีสื่อสังคมออนไลน์ปลอมขึ้นมาอย่างน้อย 300 บัญชีเพื่อใส่ร้ายป้ายสีวัคซีนจีนอ้างอิงผลจากการสืบสวนของรอยเตอร์ที่ออกมาแฉเมื่อเดือนที่แล้วค่ะสำหรับถ้อยคำดิสเครดิตจากจดหมายนี้นะคะระบุค่ะว่าโควิดมาจากจีนและวัคซีนมาจากจีนอย่าไปเชื่อใจจีนซึ่งเป็นหนึ่งในรูปแบบข้อความที่สร้างโดยทีมงานปฏิบัติการทางจิตวิทยาขณะที่อีกข้อความเน้นว่า PPE หน้ากากอนามัยวัคซีนล้วนเป็นของปลอมแต่โคโรนาไวรัสเป็นของจริงรอยเตอร์อ้างว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเพนตากอนที่ยอมรับว่าเจ้าหน้าที่ทหารหลายนายที่เกี่ยวข้องกับยุทธการนี้รู้ดีค่ะว่าเป้าหมายของแผนการไม่ได้ปกป้องชาวฟิลิปปินส์จากวัคซีนที่ไม่ปลอดภัยแต่เป็นการสร้างความแปดเปื้อนแก่ชื่อเสียงของจีนและเพียงไม่นานที่ยุทธการโฆษณาชวนเชื่อดังกล่าวถูกขยายวงออกไปนอกฟิลิปปินส์ก็ขยายผลในถ้อยความอื่นๆแก่ผู้รับสารมุสลิมทั่วเอเชียกลางและตะวันออกกลางโดยมีการชวนเชื่อค่ะว่าวัคซีนซิโนแวคปนเปื้อนเจลาตินหมู
What?
เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นสิ่งฮารอมหรือสิ่งต้องห้ามตามกฎหมายอิสลามอีกด้วยค่ะอย่างไรก็ตามนะคะเมื่อเพนตากอนถูกจี้ถึงกรณีนี้ก็ไม่ได้มีการยอมรับต่อสาธารณะว่าได้ส่งหนังสือยอมรับสารภาพไปยังกองทัพฟิลิปปินส์ขณะที่รัฐบาลของสหรัฐและฟิลิปปินส์ก็ปฏิเสธแสดงความคิดเห็นต่อรายงานของรอยเตอร์เช่นกันค่ะแต่เมื่อเดือนที่แล้วนะคะก็มีโฆษกรายหนึ่งของเพนตากอนออกมาชี้แจงกับรอยเตอร์ค่ะว่ากองทัพอเมริกาใช้แพลตฟอร์มต่างๆซึ่งในนั้นรวมถึงสื่อสังคมออนไลน์ตอบโต้อิทธิพลมุ่งร้ายที่เล็งเป้าโจมตีสหรัฐพันธมิตรและคู่หู และอ้างว่าวอชิงตันก็แค่ตอบโต้ยุทธการบิดเบือนข้อมูลของจีนที่กล่าวโทษอันเป็นเท็จว่าสหรัฐเป็นผู้แพร่กระจายโควิด -19 ด้านกระทรวงการต่างประเทศของจีนบอกกับรอยเตอร์เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะว่าพวกเขาเน้นย้ำมานานแล้วว่าสหรัฐเป็นผู้แพร่กระจายข้อมูลบิดเบือนเกี่ยวกับจีนแต่ดูเหมือนจะไม่มีใครฟังแน่นอนค่ะว่ารายงานของรอยเตอร์ครั้งนี้นะคะได้กระตุ้นให้คณะกรรมาธิการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของวุฒิสภาฟิลิปปินส์ต้องเปิดผลการสืบสวนซึ่งระหว่างการพิจารณาเมื่อเดือนมิถุนายนวุฒิสมาชิกไอมี่มาโกสประธานคณะกรรมาธิการก็ได้ประณามยุทธการของเพนทากอนค่ะว่าเป็นปีศาจชั่วร้ายอันตรายและไม่มีจริยธรรมและแย้มว่ามะนิลากำลังตรวจสอบความเป็นไปได้ว่าจะสามารถดำเนินการทางกฎหมายกับวอชิงตันได้หรือไม่อีกด้วยค่ะ
Y WORLD.